สวัสดีครับมาพบกันนะครับกับช่องรักโพนทอง Official ครับผมนะครับ <laughs> วันนี้มาในสไตล์นะครับทีมอินเดียนะครับวันนี้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะมา reaction เพลงนี้ครับผมอ่าลืมบอกก่อนนะครับสบายดีพี่น้องสปปลาวครับเด้อที่เขามากดไลค์กดแชร์กันกดติดตามกันนะผมนะครับ วันนี้มานะสไตล์อินเดียนะครับผมดึงดึง <laughs> ดึงดึง วันนี้สิมา reaction ของผมสองผมคือแต่งเพลงหลองเพลง reaction เพลงนะครับผม ฝากด้วยนะครับเพลงผมออกแล้วนะครับผู้ใดเกิดตมผู้ใดได้ในเบิ้งฝากเขาไปเบิ้งเขาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันในเด้อครับผมเด้อนะครับเป็นเพลงง่วนหน่อยเกิดตมมันม้วนจังหวะมวนจะโจครับหนาเต้นครับผมนะครับ เดี๋ยวผมสิไม่ reaction ครับผมวันนี้ครับเพราะว่า โอ้ยไปพอเพลงหนึ่งใน TikTok นะครับ ตอนนี้เพิ่งเนี่ยเพิ่งเทสแบบอ่า อ่าเดี๋ยวเขาซื้อเพลงนะครับผม Love Me Like You Do สั่นครับผม
Love me like you do.
Sri Lankan version นะครับซันดารุซัน ศาสระอะไรนี่แหละครับผมนะครับต้องขออภัยที่อ่านชื่อผิดนะครับเด้อนะครับสไตล์เวอร์ชันเวอร์ชันแบบ แบบศรีลังกาผมที่แบบว่าแบบดีเจของไทยนะครับเอาเพลงไป mix มาอย่างแบบดังใน TikTok มาครับตอนนี้นะครับโอ้สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวเขามาเรียนกันนะครับว่าเพลงนี้เป็นไงครับสไตล์เพลงเป็นยังไงนะครับ music เอ็ม วี หรือจังไดแบบสไตล์สไตล์การร้องเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามได้ผมครับก็ที่มีเพลงที่ชื่อว่า Love Me Like You Do นะครับผมศรีลังกาเวอร์ชันครับผมเชิญครับผมจวดครับ <laughs> โอ้ยไปแกะ <laughs> ไป แกะอะไรทำไม
You the light, you the night, you the color of my blood.
โอ้เพลงสไตล์แบบอินเดียนะครับ
You the care, you the pain, you the only thing I wanna touch.
ทั้งศรีลังกาทั้งสีอินเดีย ผมนี่ฟังอยู่สิที่เป็นแบบ แบบจังหวะดนตรีแบบนี้เนาะนะครับดึงดึงนะครับ โอ้ยผ่านลวงนะครับ
Never knew that I could mean so much, so much.
<laughs> เอา ขอพันกันครับ
You the fear, I don't care, 'cause I never been so high. Follow me to the dark, let me take you past your satellites. You can see the world you brought to life, to life.
โอ้หัวมันคนหล่องนะครับเนาะ อ้าวฮกครับผม
So love me like you do, love, love, love me like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for?
So love me like you do, love, love, love me like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do.
มีแค่หูด้วย
Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for?
อ๋อ โอเคครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ แบบเสียดายเนาะเป็นเพลงแบบสั้นๆนะครับผม เป็นเพลงแบบสั้นๆเองนะครับ เดี๋ยวเวอร์ชั่นจริงๆก็ไปหาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชั่นศรีลังกาเวอร์ชั่นเนาะศรีลังกาเวอร์ชั่นนะครับผมก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่แบบ อืม ก็แปลกๆดีเนาะ เห็นแบบ อ่าดีเจไทยอย่างที่ผมบอกครับดีเจไทยอย่างที่ผมบอกครับ ตัดเพลงแบบมา mix ให้ดนตรีมันเร็วเห็นไหมครับกับไปเต้นกับนิดหน่อยกับบักเปิดเต้นแบบโอ้เห็นหลายอย่างแบบสุดยอดมากๆครับผมเป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงใหม่ที่มาแรงในตอนนี้นะครับผมเนาะนะครับ Love me like you do นะครับผมซื้อเพลงพเนาะนะครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดครับผมไปหาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวนะครับก่อนที่จบกันก็คือวันนี้เป็นแบบ react แบบง่ายๆนะครับ แบบสั้นๆเนาะนะครับฝากเพลงครับยัง ง่วนหน่อยเกิดตมนะครับ ขอขายของนิดนึงครับผมง่วนหน่อยเกิดตมจังหวะจะโจรมั่นนะครับทายแบบ เป็นเป็นจังหวะแบบ โจครับมันมั่นนิดหน่อยเราเป็นไทยแบบทางแบบอีสานบ้านเฮานี่เนาะนะครับ เป็นแบบ อีอย่างคือง่วนหน่อยเกิดตมบางคนอาจจะบ่ฮู้นะครับง่วนหน่อยเกิดตมคือแบบเป็นการจุอีกแบบนึงนะครับเนาะแต่ว่าเอาเอามาจุในในในเพียในอย่างคือเป็นของของกินวิถีอีสานนะครับ ผมเป็นการจุกันอย่างนี้นะครับเนาะนะครับ แล้วผมก็เลยเห็นว่าคนซุมื้อนี่กินสั้นแบบหลาย ผมก็เลยแต่งเอามาแต่งเป็นเพลงนะครับเอามาแต่งเป็นเพลงว่ามันเป็นเพลงแบบ ใส่แบบดนตรีโจ๊กหน่อยนะให้ทุกคนได้เต้นในอย่างนี้ลองตามกันได้นะครับ ง่วนหน่อยเกิดตม เจ้าเพียวันเขาอำลำตะวันซอยจุทาจำนี่เหล่าตำจอมมนกันเอิญมูไทยบ้านกินข้าวเด้อเฮา โอเคผมวันนี้ต้องขอบคุณหลายที่เบิ่งจนจบนะครับเด้อเพลงหน้าเสียงเพลงอย่างต่อไปนะครับมาเบิ่งกันครับผมนะครับติดตามกันไปครับสองเราพระท่องออฟฟิเชียลผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อวันนี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ